เปิดประเด็นอีกแล้วสำหรับทางมิเกลอาร์เตต้านะครับโอ้โห ทำพลาดแชมป์หรือเปล่านะครับอาร์เตต้าแซะ พิมพ์เอฟเอนะครับว่าเพิ่งแก้กฎใบแดงกลางซีซั่นมันเกิดอะไรขึ้น มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลครับวิจารณ์พรีเมียร์ลีกเพิ่งตัดสินใจเปลี่ยนกฎเรื่องการแจกใบแดงระหว่างฤดูกาลทำให้พวกเขาได้รับผลกระทบจากนักเตะโดนไล่ออกมากมายช่วงต้นซีซั่นนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมีนักเตะอย่างดิแคนไรท์เลนโดทรอสซาร์แล้วก็ไมค์ลุยส์สเคลลี่โดนตะเพิดออกจากสนามในซีซั่นนี้ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าอาร์เตต้าไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมนักเตะในสนามได้ ความหวังในการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลยุติลงอย่างเป็นทางการเมื่อสัปดาห์ก่อนหลังลิเวอร์พูลถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์คว้าแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ ไปครองและสำหรับหงส์แดง อาร์เตต้าบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับการแจกใบแดงตอนต้นซีซั่นทำให้ลูกทีมของเขาไม่โดนใบแดงอีกเลยนับตั้งแต่ที่สเกลลี่โดนไล่ออกในเกมพบเวสต์แฮมเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฉะนั้นของอาร์เตต้าพูดถึงเรื่องนี้ประเด็นนี้เขาบอกว่า อ๋อมันดีขึ้นนะเพราะกฎตอนเริ่มต้นฤดูกาลช่วงที่เราโดนลงโทษ กฎช่วง สิบห้า เกมหลังมันแตกต่างกันมากเลยซึ่งสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ทำการแก้ไขมันเกี่ยวกับกฎการใบแดงกฎเกี่ยวกับใบแดงนะ ฉะนั้นอาร์เตต้าพูดทำนองเสียสีว่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าในฤดูกาลหน้าเราจะมีกฎใหม่บางอันสำหรับบางเกมจากนั้นค่อยมาเปลี่ยนกันใหม่ มันก็คงเยี่ยมมากแหละหากทุกทีมใช้กฎแบบเดียวกันนะครับ อันนี้คือการพูดแบบ เหมือนสองแง่สองง่ามของมิเกลอาร์เตต้านะครับของมิเกลอาร์เตต้าในการพูดถึงกฎ กฎพรีเมียร์ลีกนะครับกฎของ เอฟ เอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษที่เปลี่ยนกลางซีซั่นนะเรื่องของแก้กฎใบแดงนะครับนั่นแหละครับก็เลยเป็นประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาพูดถึงประเด็นก่อนที่อาร์เซนอลจะหวดกับบอร์นมัธคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะว่าจะมองยังไงในประเด็นนี้นะครับ ว่าแต่ละคนจะมองจะคิดเห็นยังไงนะก็แล้วแต่ทุกคนจะมองแล้วกันนะครับ สถานการณ์อะไรต่างๆก็รอดูครับตอนนี้ก็เป็นพระรองนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์ลีกไปแล้ว เอฟ เอ ครับก็หมดลุ้นหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับ ส่วนฉะนั้น ยูฟ่าก็ไปลุ้นแล้วกันนัดที่สองเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเล่นที่ปาร์คเดอแพรงนะครับ เพราะว่าในบ้านก็แพ้ไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ไปลุ้นกันสำหรับอาร์เซนอลนะครับ เรื่องของการเสริมทัพก็น่าจะเดินดีลแบบหนักหน่วงอ่ะในช่วงตลาดซัมเมอร์สองพันยี่สิบห้านี้ถ้าไม่หนักหน่วงก็ยากมากๆนะ <laughs> ถ้าไม่หนักหน่วงก็ยากมากๆที่จะกลับมานะครับก็รอดูแล้วกันก็รอดูแล้วกันนะครับ ไปดูข่าวสารของเอลคานูสกันหน่อยนะครับมีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลเล็งช้อนอยากจะซื้อเอลคานูสของเลสเตอร์เติมตัวเลือกในแนวรุกนะครับข่าวสารนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ อันนี้ผมเอาข่าวนะครับเอาข่าวมาจากรายงานของ Daily Mail นะครับ เขารายงานบอกว่าอาร์เซนอลกำลังวางแผนคว้าตัวบิลันเอลคานูสครับแนวรุกดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้ที่มองเอามาร่วมงาน ทัพอาร์เซนอลในปืนใหญ่นะครับกำลังมองหาผู้เล่นเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมของอาร์เตต้าในตำแหน่งต่างๆของสนามก่อนที่จะเดินหน้าลุ้นคว้าแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลหน้า มาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมลงเล่นได้แทบจะตลอดฤดูกาลภายใต้การคุมทีมของอาร์เตต้าเมื่อเขาไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บรบกวนนับตั้งแต่ที่ โอเดการ์ดเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าฟอร์มของเขาก็ตกลงมาอย่างมากครับ ไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยที่สามารถทดแทนโอเดการ์ดได้อย่างแท้จริงในแผนการเล่นของอาร์เตต้า นั่นทำให้อาร์เซนอลต้องหันไปหาผู้เล่นที่มีศักยภาพเพื่อเข้ามาแข่งขันกับโอเดการ์ดในฤดูกาลหน้า ฟาบิโอ วิเอราอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งแต่เมื่อพิจารณาจากผลงานของเขาในการยืมตัวไปเล่นให้กับปอร์โต้ดูเหมือนว่า เวลาของเขาในเอมิเรตส์สเตเดียมก็ใกล้จะหมดลงแล้วเหมือนกันทำให้ชื่อของเอลคานูสกลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นขึ้นมานะครับ แข้งวัย ยี่สิบ ปีอย่างเอลคานูสครับเพิ่งย้ายจากเก่งนะมาอยู่กับเลสเตอร์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัว ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์แต่เขากลับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่เลสเตอร์ต้องพบกับความผิดหวังตกชั้น หลังจากพวกเขาเนี่ยตอนนี้ร่วงไปสู่แชมเปี้ยนชิพเรียบร้อยนะครับ ตามรายงานล่าสุดก็บอกว่าอาร์เซนอลกำลังจับตาดูเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งรายนี้อยู่ซึ่งเคยได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเก่งในปีสุดท้ายที่เบลเยียม แม้จะมีข้อกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของเขาแต่เทคนิคและวิสัยทัศน์อันน่าทึ่งของเขาเนี่ยสร้างความประทับใจอย่างมากเลยให้กับแมวมองของอาร์เซนอล รายงานก็บอกว่าเอลกานูสเนี่ยอาจจะเป็นการเสริมทีมที่มีประโยชน์สำหรับอาร์เตต้าและการตกชั้นของเลสเตอร์อาจจะทำให้ค่าตัวของเขานั้นถูกลงไปแม้ว่าจะมีสัญญาเหลืออีกสามปีก็ตามนะครับ เอลคานูสครับยิงได้สามประตูและแอสซิสต์ได้ห้าครั้งจากการลงสนามสามสิบห้านัดในทุกรายการให้กับเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ บิลันเอลคานูสนะครับชื่อนี้ก็ถือว่าโอ้โห อยากให้ ลองพิจารณาดูไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซีนะครับหรือว่าหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกครับ น่าจับตามองครับเอาไปขัดเกลาฝีเท้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องเสียหายอะไร เป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะผมผมเชื่อว่าอย่างนั้น อย่างเอลคานูสเนี่ยถือว่าพัฒนาการก้าวกระโดดนะครับเล่นกับเลสเตอร์ถือว่าเป็นอีกคนที่โดดเด่นพอสมควร ในเรื่องของฟอร์มการเล่นส่วนตัวนะครับ ดิทมาฮามันครับเขาเชียร์ให้ลิเวอร์พูลปาดหน้าอาร์เซนอลคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ของแอตเลติกบิลเบานะครับ ดิทมาฮามันครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเชียร์ทีมเก่าให้ปาดหน้าอาร์เซนอลเสียในการคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ตัวรุกของแอตเลติกบิลเบามาร่วมงาน แข้งวัยยี่สิบสอง ปีอย่างนิโก้วิลเลียมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับหลังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาครอง ซึ่งช่วงเวลานั้นมีข่าวว่าบาร์เซโลนาพยายามอย่างหนักเพื่อคว้าตัวร่วมทีมแต่ไม่เกิดขึ้น ล่าสุดมีรายงานว่าทางอาร์เซนอลนะครับที่นำโดยอันเดรเบต้ามีการเจรจากับตัวแทนของนิโก้วิลเลียมที่มีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบแปด ล้านยูโร แต่ทางฮามันเชื่อว่าอาร์เซนอลอาจจะไม่พร้อมทุ่มเงินมากมาย ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสอดแทรกมามาร่วมในการไล่ล่าตัวนะครับ จะจริงหรือเปล่า เพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทีมที่ทุ่มเป็นกอบเป็นกำขนาดนั้นนะครับ ดิทแมฮาแมนครับก็กล่าวกับคอยคาสิโนนะครับเขาบอกว่า เมื่อพูดถึงนิโก้วิลเลียมส์อาร์เซนอลอาจจะต้องจ่ายเงินมหาศาลอย่างที่เรารู้ว่าพวกเขาไม่ต้องการใช้เงินก้อนโต อาร์เซนอลซื้อดีแคนไรซ์ซึ่งมันคงจะไม่เกิดขึ้นอีก ไม่อย่างนั้นนะพวกเขาก็คงจะทุ่มซื้อปีกคนใหม่เข้ามาแล้ว สำหรับลิเวอร์พูลผมคิดว่ากองหน้าตัวเป้าควรเป็นจุดที่สำคัญลำดับแรก แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่านิโก้วิลเลียมเป็นตัวนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขาทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ เขาสร้างโอกาสทำประตูจากจังหวะที่ไม่มีอะไรเลย ความจริงที่ว่าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกช่วยเพิ่มโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขาเพราะเป็นหนึ่งในโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลิเวอร์พูลมีโอกาสแต่เขาจะมีทีมที่สนใจมากมายอย่างแน่นอนสำหรับนิโก้วิลเลียมส์นะครับ อันนี้ก็คือในความคิดของดิทมาฮามันนะครับในการแนะนำให้ ลิเวอร์พูลนะครับไปปาดหน้าทาง อาร์เซนอลเสีย ปาดหน้าอาร์เซนอลเสียในการไล่ล่าคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์นะครับก็รอดูครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเหล่ากูรูหรือตำนานที่เลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วนะครับก็แนะนำว่าเออให้สโมสรเนี่ยไปเอาตัวนักเตะคนนี้มาคนนั้นคนนี้นะ อยู่ที่มุมมองของแต่ละสโมสรอีกที ว่าจะสนใจหรือไม่สนใจอันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ